คลอดมาอีกหนึ่งตัวครับ ไม้แกนเดียวด้ามที่ 5 สไตล์ Nano Q นะครับรุ่น Reflector นะครับโชว์เนื้อหนังมังสาโชว์ไส้โชว์พุงตามแบบฉบับ นะครับ ด้ามจะเป็นพยุง เจ็ดสี ลายเสือซ่อนรูป นะครับลูก ไม้ปลายด้ามนี้จะเป็น ไม้ปลายความยาวแค่54ครึ่ง ทีแรกว่าจะทำโปรเจกต์พอดีลูกค้า กำลังหาสเปคแบบนี้อยู่นะครับเส้นข้างละเอียดขนมิ้งเลยครับ แข็งตึง นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันนี้ครับ เสือซ่อนรูปครับ ข้างล่างจะเป็นสอนขึ้นข้างบนก็จะเป็นท้องเรือเล็ก ลูกค้าเน้นตรงที่ว่า ปลายต้องเป็นตะเกียบคู่เอาไว้เป็นเล็งปืน ก็เลยเน้นสีให้เข้มนะครับจะได้สะดวกในการแทงนะครับจะได้มี การเล็งพิกัดที่ถูกต้องนี่ใช้สำนวนทหาร นะครับเสือซ่อนรูปครับเดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าวันนี้ครับ Reflector ด้ามที่5ครับเห็นหมดไส้หมดพุงครับสไตล์ Nano Q ครับขอบคุณครับ